สวัสดีนะครับท่านผู้ชมและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแกงผักหวานครับนี่ผักหวานสดๆเลยครับ
Okay.
แล้วก็มีหมูครับ หมูสับครับ180 กรัม แล้วก็มี ขนอ แล้วก็มีเครื่องแกงมีมะขามเปียก แล้วก็ กระเทียมหัวหอมพริกแดงจินดาครับ เครื่องแกงของเราตะไคร้ใบมะกรูด ข่าครับ ก่อนอื่นเราก็พริกแกงเลยครับ ท่านผู้ชมลงมาโขลกกันเลยครับ ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็ค่อยโขลกครับ แกงผักหวานครับ ช่วงนี้มดแดงไข่มดแดง ฤดูกาลนี้ก็คงจะหายากแหละครับเพื่อนๆ เราก็เลยมาแกงใส่หมูสับครับ ใส่ไปเลยครับ ตะไคร้ ตามไปด้วยข่าครับ แล้วก็ใส่เกลือแกงของเราไปสักหน่อยนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็โขลกรวมกันเลยครับ โขลกให้แหลกเลยครับ ประมาณ 80-90% นะครับเพื่อนๆ แหลกแล้วเราก็มาตั้งกระทะตั้งหม้อครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะแกงใส่หม้อแล้วก็เหยาะ น้ำมันครับเพื่อนๆเอา หม้อร้อนแล้วก็เหยาะน้ำมันลงไป แล้วก็นำพริกแกงของเรา ลงไปในหม้อนะครับ เพื่อจะได้คั่ว เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูสับตามลงไปเลยครับ จะได้คั่วให้เข้ากับพริกแกงของเราครับ คลุกเคล้าคั่วไปจนกว่า หมูจะสุกประมาณสัก 70-80% นะครับเพื่อนๆครับ หมูเราได้ 70-80% แล้วก็มา เติมน้ำปลาหน่อยครับ หลังจากนั้นเราจะเติมน้ำเปล่าลงไปครับเพื่อนๆครับ เติมน้ำเปล่าอย่าเยอะมากนะครับเอาพอประมาณกะว่า พอท่วมกับผักหวานที่เราจะแกงนะครับ เยอะมากเดี๋ยวจะหลงเหลงไม่อร่อยครับเพื่อนๆ เดือดครับ หม้อเดือดได้ที่แล้วครับ เราก็จะใส่คนอปรุงรสหน่อยครับเพื่อนๆ ใส่คนอลงไป ตามด้วยมะขามเปียก เพิ่มรสเปรี้ยวหน่อยครับนิดหน่อยครับ อย่าใส่เยอะครับ เพิ่มน้ำปลาอีกหน่อยครับ ใส่มะขามเปียกเราก็จะแทน มดแดงครับแทนเวลาเราแกงไข่มดแดงเขาก็จะมี แม่มดแดงแม่เป้งมดแดงลงไปก็จะออกรสเปรี้ยวๆนิดๆนะครับเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็นำผักหวานลงมาเลยครับอันนี้เราจะแกง ทั้งช่อไอ้ทั้งก้านยอดเลยนะครับเพื่อนๆเราไม่เลาะไม่ลีออกนะครับไม่เลาะออกนะครับ เราไม่เลาะใบออกนะครับ เราจะอาศัยกินไป เป็นอะไรล่ะเขาเรียกว่าเป็น มันเคี้ยวได้อยู่แล้วครับมันจะเป็นไม้กวาดเป็น ธัญพืชนะครับเพื่อนๆเป็นธัญพืชไป กวาดไปล้างลำไส้เราได้นะครับเพื่อนๆเป็นใยอาหารนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใช้ทัพพีกดลงไปให้ท่วมกับน้ำ นี่ กดลงไปอย่างนี้นะครับ ท่านไหนไม่สะดวกก็เลาะเอาแต่ใบก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วเราก็นำฝามาปิดไว้อีกสักแป๊บหนึ่ง สุกได้ที่หอมเลยครับเพื่อนๆครับน่ารับประทานมากครับ ท่านจะกินกับข้าวเหนียวก็อร่อยกินกับข้าวเจ้าก็แซ่บๆครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะครับขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน รดน้ำร้อนๆอร่อยมากเลยครับเพื่อนๆครับ น้ำเขานี่จะกลมกล่อมก็ จะมีรสหวานนิดๆรสหวานก็ออกมาจาก ผักหวานนะครับ แล้วก็เปรี้ยวหน่อยตัดด้วยมะขามเปียก แล้วก็เค็มนิดๆจากน้ำปลาครับ แต่ท่านไหนอยากใส่น้ำปลาร้าก็ใส่ได้นะครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับผม